ให้คุณมากกว่าใครกับดีไซน์ล้ำสมัยหล่อทุกมุมเท่ไม่ซ้ำใครพร้อมลุยกับคุณในทุกๆความท้าทายตื่นเต้นเร้าใจในทุกๆการขับเคลื่อนของคุณ MG Thailand นะครับมีโปร hot ที่สุดในตอนนี้นะฮะโดยดาวเพียงแค่ 5% ผ่อน 9,999 บาทเท่านั้นเองต่อเดือนของแถมจัดเต็มอนุมัติง่ายได้รถชัวร์ส่วนแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกท่านนะครับลดกระหน่ำ summer sale ไปเลยนะฮะสนใจติดต่อที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ซาบาดอร์ บาเรโรกาเซียนะครับเปิดเผยนักเตะมีการตื่นสนามในครึ่งแรกเลยทำให้ผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่การแก้เกมในครึ่งหลังทำได้ดีและยอมรับว่าเสียดายที่ไม่สามารถเอาชนะเจ้าภาพได้ซาบาดอร์ บาเรโรกาเซียนะครับเปิดใจหมดเปลือกนะครับทำไมทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไม่ได้ซาบาเสียดายไทยอยู่19 ปีเจาะอินโดไม่เข้าเชื่อเด็กได้ประสบการณ์ซาบาดอร์ บาเรโรกาเซียเสียดายที่ทีมชาติไทยอยู่19 ปีนะครับพลาดโอกาสเอาชนะอินโดนีเซียแต่เชื่อได้ว่านักเตะจะได้ประสบการณ์ชั้นดีจากการเล่นต่อหน้าแฟนบอลที่เต็มสนามเปิดเผยในครึ่งแรกนะครับเด็กตื่นสนามไปนิดหนึ่งนะครับเลยทำให้โดนอินโดนีเซียพับสนามบุกอยู่ข้างเดียวโดยเกมดังกล่าวนะครับจบลงด้วยการเสมอกันไป0-0 โดยครึ่งหลังทีมชาติไทยของเรามีโอกาสตั้งหลายครั้งแต่ทำไม่ได้ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ไม่สามารถเอาชนะในเกมนี้ได้เกมในครึ่งแรกยังต้องปรับปรุงเนื่องจากมันเป็นครั้งแรกของหลายคนที่ต้องเจอกับเกมที่เข้มข้นและมีแฟนบอลเต็มสนามทำให้มีความตื่นเต้นเล็กน้อยและขาดความมั่นใจในการเพรสซิ่งแต่เราปรับได้ดีในครึ่งหลังและก็เสียดายที่พลาดโอกาสเอาชนะ อินโดนีเซียไปได้ซาบาดอร์กล่าวกับโอกาสที่สร้างขึ้นได้ค่อนข้างชัดเจนและน่าเสียดายแต่ก็มองในแง่ดีกว่าว่าเด็กๆของเราได้ประสบการณ์ในสนามและนอกสนามหลังจากจบเกมนี้เชื่อได้ว่าทีมจะทำผลงานได้ดีขึ้นหลังจากนี้นะครับเราต้องการฟื้นฟูสภาพร่างกายและวางแผนเจอกับบรูไนและต้องพยายามเอาชนะให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อที่จะต้องใช้ตัดสินในการเข้ารอบเราหวังว่าเราจะมีเกมที่ดีกับเวียดนามและเอาชนะได้ อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายแต่ว่ามันก็เป็นประโยชน์กับทีมระยะยาวว่าเราต้องเจอกับเกมแบบนี้อยู่แล้วและการที่ได้เจอณตอนนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเพื่อพัฒนาไปให้สูงขึ้นนั่นคือเป้าหมายของเรา โดยสำหรับเกมต่อไปนะครับทีมชาติไทยของเรารุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีนะฮะจะลงสนามในเกมที่ 4 ของศึกชิงแชมป์อาเซียนพบกับบรูไนที่สนามแพทริออตอันดันราบากาในวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับตามเวลาประเทศไทยก็คือ 17:00 น.โดยทางช่องไทยฟุตบอลนิวมีไฮไลท์เช่นเคยนะครับ ส่วนแอดมินเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสดูฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทยในเกมนี้นะครับต้องยอมรับนะครับว่าสนามของอินโดนีเซียที่เจอกับไทยในวันนี้นะฮะเรียกได้ว่ากระหึ่มจริงๆครับกองเชียร์เต็มสนามเลยก็ต้องยอมรับด้วยนะครับว่าทีมชาติไทยU19 ปีไม่เคยเล่นในสนามที่มีคนเยอะขนาดนี้นะครับครึ่งแรกก็เลยอาจตื่นเต้นไปนิดนึงครับแต่ครึ่งหลังนะครับทำได้ดีหลังจากที่เจอวิวาทศิลป์ของซาบาดอร์วาโรกาเซียนะครับไทยก็บุกขี้แตกขี้แตนเลยแต่ยิงไม่ได้นะครับ มีมูลเปิดเผยเบรนท์ฟอร์ดนะครับทีมในศึกพรีเมียร์ลีกเล็งนิโคลัสมิเคลสันมาร่วมทีมด้วยสายป่านกุนเสือกระแสข่าวลือนะครับเบรนท์ฟอร์ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนนิโก้แบ็คขวาทีมชาติไทยสอกเขามีมูลเป็นไปได้โดยแหล่งข่าวเปิดเผยว่าโทมัสแฟรงค์กุนซือชาวเดนมาร์กคุ้นเคยกับเอเย่นของเจ้าตัวที่เน้นสร้างทีมด้วยผู้เล่นสแกนดิเนเวียเป็นหลักและกำลังที่จะเสริมแบ็คขวาอยู่พอดีนิโคลัสมิเคลสันนะครับแบ็คขวาลูกครึ่งไทยนอร์เวย์จากทีม OB โอเดนเซ่ตกเป็นข่าวหนาหูว่าได้รับความสนใจจากเบรนท์ฟอร์ดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งในตอนแรกถูกคาดการณ์กันว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นเพราะนิโก้เคยเปิดเผยไว้ว่าสนใจที่จะย้ายไปเล่นในลีกสเปนและอิตาลีมากกว่าอังกฤษและก็มีข่าวว่าทีมจากเกาโชซิลาอิตาลีได้เริ่มเปิดโต๊ะเจรจาไปแล้วโดยล่าสุดนะครับทางทีมงานข่าวบอลไทย .com ก็ได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวที่คลุกคลีอยู่กับตลาดการซื้อขายนักเตะในยุโรป และรู้จักกับบริษัทคีพาร์ต ES ของนอร์เวย์ที่เป็นผู้ดูแลของแข้งในวัย 22 ปีอยู่ว่าข่าวดังกล่าวอาจจะมีความเป็นไปได้ โดยในดังกล่าวระบุว่าโทมัสแฟรงค์กุนซือชาวเดนมาร์กของเบรนท์ฟอร์ดที่ทำทีมเน้นผู้เล่นจากแถบสแกนดิเนเวียอยู่แล้วนะครับและณตอนนี้ภายในทีมก็มีนักเตะเดนมาร์กถึง 6 รายรวมถึงนอร์เวย์และสวีเดนอีกชาติละ 1 รายซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยมีนักเตะเดนมาร์กมากกว่า 10 คนมาแล้วเมื่อช่วงที่อยู่ในเดอะแชมเปี้ยนชิพนั่นก็คือลีกรองของอังกฤษอีกทั้งกุนซือในวัย 48 ปีมี connection ที่ดีกับบริษัทดังกล่าวและเคยร่วมงานกับนักเตะของ Key Pass ES มาก่อนแล้วซึ่งฤดูกาลใหม่นี้ทางทีมกำลังเล็งเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาอยู่พอดีจึงมีความเป็นไปได้สูงที่จะดึงนักเตะที่มีผลงานดีในลีกเดนมาร์กเข้ามาเสริมทัพโดยสำหรับลูโซนะครับนิโคลัสมิเคลสันที่เป็นนักเตะแบ็คขวาที่ทำงานได้โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งในลีกซูเปอร์ลีกาฤดูกาลที่ผ่านมาโดยได้ลงเล่นเป็นตัวจริงตลอดทั้งซีซั่นอีกทั้งยังอายุน้อยด้วยซึ่งต้องรอดูกันต่อไปว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่ในตลาดการซื้อขายนักเตะรอบซัมเมอร์ของยุโรปช่วงนี้นะฮะ เรียกเสียงหัวเราะชนะทิพย์แซวพีรดลหนึ่งสิ่งทำให้แขกฮือฮาในงานแต่ง ชนาธิป สรงกระสินธ์นะครับเพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทยแซวพีรดล ฉ่ำรัศมีแข้งรุ่นพี่ในงานแต่งงานนะครับทำเอาผู้มาร่วมเป็นสักขีพยานฮือฮากันยกใหญ่ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับพีรดล ฉ่ำรัศมีมิดฟิลด์ในวัย 29 ปีของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเข้าพิธีวิวาห์กับแฟนสาวนะครับได้มั่นหมายกันตั้งแต่ปี 2562 เป็นที่เรียบร้อยโดยบรรยากาศในงานมีผู้หลักผู้ใหญ่นะครับรวมถึงเพื่อนร่วมในวงการลูกหนังมาร่วมเป็นสักขีพยานเป็นจำนวนมากซึ่งบรรยากาศภายในเต็มไปด้วยความชื่นมื่นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับชนาธิป สรงกระสินธ์เพลย์เมคเกอร์ทีมชาติไทยของคาวาซากิฟรอนตาเร่ในวัย 28 ปีซึ่งเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของพีรดลที่เมืองทองยูไนเต็ด ไม่สามารถมาร่วมงานได้เพราะอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นแต่ก็ยังได้วิดีโอคอลมาอวยพรรุ่นพี่คนสนิทพร้อมแซวเล่นๆเรียกเสียงหัวเราะจากแขกที่มาร่วมงานกันยกใหญ่โดยชนาธิปเปิดเผยว่าผมก็สนิทกันครับพี่นิวเป็นผู้ชายที่นิสัยดีมากเป็นคนที่มีน้ำใจเป็นคนใจเย็นและรักแฟนมากไม่เจ้าชู้เลยด้านดีไม่เคยเห็นล้อเล่นนะครับด้านดีเห็นตลอดด้านไม่ดีไม่เคยเห็นเลยอย่างว่าแหละครับการที่จะมาแต่งงานกันได้ต้องมีอุปสรรคชีวิตผ่านกันมาค่อนข้างเยอะก็รู้สึกดีใจที่มาถึงวันนี้ได้สำหรับทั้งพี่นิวและพี่พลอยและครอบครัวของทั้งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวครับขอยินดีด้วยนะครับ กิเลนผยองเปิดตัวเอกนิษฐ์ร่วมทัพเป็นรายแรก กิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับสโมสรชั้นนำแห่งศึกไทยลีก ก็ได้แถลงข่าวเปิดตัวเอกนิษฐ์ปัญญากองกลางทีมชาติไทยในวัย 22 ปีจากเชียงรายยูไนเต็ดมาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแล้วในฤดูกาลใหม่ที่จะถึงนี้ด้วยสัญญา 4 ปีบวกกับออปชั่นเพิ่มโดยเขาจะสวมเสื้อหมายเลข 7 คนใหม่ในถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียม ในขณะที่กองกลางหมายเลข 7 คนใหม่เปิดใจว่าต้องขอขอบคุณผู้บริหารที่เชื่อมั่นในตัวผมจนทำให้การเซ็นสัญญานี้เกิดขึ้นเมืองทองเป็นสโมสรที่ยิ่งใหญ่มีผู้เล่นฝีเท้าดีมากมายส่วนตัวผมจะมุ่งมั่นและทุ่มเททำงานให้ดีที่สุดเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการพาทีมประสบความสำเร็จนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ 7 กรกฎาคม